วันนี้จะพามาปลูกเผือกหอมนะครับ พอดีมีผู้หวังดีบอกว่า เผือกหอมปลูกง่ายขายคล่องราคาดี เราก็เลย ทดลองปลูกดู จะได้ไม่โดนให้โกหก ว่ามันจริงหรือเปล่า เผือกขี้เหร่มากครับ ไม่ใช่ว่าเขา ไม่สวยนะ แต่ว่าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตมา มันมีปัญหาที่ระบบขนส่ง ระบบขนส่งเจ้านี้ ค่อนข้างที่จะ งี่เง่าหน่อย ของมาแล้วไม่ยอมมาส่งที่บ้าน ต้องโวยวายถึงจะถึงจะมาส่งให้ เผือกสวยๆก็กลายเป็นเผือกงอมไปหมดเลย หลายวัน ก็ สั่งมา ก็ต้นละบาทตกระบบขนส่งมีค่าขนส่งด้วยก็ตก ตกเกือบต้นละสองบาท มีต้นใหญ่นะ ต้นเล็กแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แถมนะครับ อันนี้ไม่ได้แถม <laughs> ขี้เหร่มากเลย มันไม่สม่ำเสมอ ใหญ่มั่ง ใหญ่น้อย แต่เล็กก็เยอะ ก็ลองปลูกดูนะครับ เราก็จะ เสียบเข้าไปแบบนี้ ครับ แล้วเราค่อยมาถม รุ่นแม่ก็มี รุ่น รุ่นหลานก็มี มันก็คะเกิน ทดลองปลูกดูนะครับ จะได้ผลหรือเปล่า แบบเง่าก็มีนะครับ แต่ว่า ค่าขนส่งแพงมาก ก็เลย ซื้อเป็นแบบ ต้นเพาะ เพื่อจะหลบค่าขนส่งที่แพง แต่ก็มาเจอปัญหา ขนส่งเขาไม่มาส่งของให้ เจ้าเนี่ยสำคัญสำคัญมีเรื่องกันตลอดเลย ครั้งก่อนก็ส่งไอ้สั่งของใน ไอ้ เว็บ Shopee เนาะ ของยังไม่มาส่งเลย มันกดรับแทนเจ้าของไปแล้ว โอ้แบบนี้ถ้าเราจะคืนของเราจะคืนยังไงก็เลยโวยวายไป นางก็รีบเอามาส่ง ต้องลบกัน ถ้าไม่ลบก็ไม่ทำให้ โอเคครับ เดี๋ยวจะปลูกไปเรื่อยๆครับ